ถูกโจมตี
เนี่ยเอาเอาเลยเนี่ยมันอยู่ใน ไอ้ยะ มือมึงโดนเส้นก๋วยเตี๋ยวกู ลวกเส้นไอ้ยะ หุยหุยหุยยังไงสิมาดิแต่กูอโป โป นี่ไงเดี๋ยวมา ฮ่าฮ่า มาดิมาดิมาดิ มีหวาดเสียวตูดเล็กน้อย เฮ้ยมาดิ ว้ายว้ายเดี๋ยวกูไปแล้วทางกูไปแล้วทางแล้ว มาดิมาดิ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลยทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ WonderWoman อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เพื่อนๆอ่ะครับเพื่อนเพิ่งเริ่มเล่น ไอ ดี ใหม่อาจจะไม่มีให้ซื้อนะครับ มึงยัดเลย พวก ดี ซี อาจจะไม่มีให้ซื้อนะครับเพื่อนๆเป็น limited ไปแล้วนะเออ กลับมาตัวเป็น meta ที่ตก ตกแบบตกไปเลยในยุคนี้ก็จะเป็นแบบถ้าไปแล้วก่อนในป่าโคตรโหดเลยนะยุคนี้ฉลามฉลามแม่งมาแรงฉลามเอรันดอร์นะครับฉลามเอรันดอร์เซฟิตมาแรงมาก คีร่าอย่างเงี้ยอยู่ทุก meta
ระวังพุ่มไม้ด้วย
I feel good กูไม่ตาย สำหรับตัวนี้ skill หนึ่งก็ขว้างกระทะเข้าไปนะครับเอาไว้ทอดไข่แล้วก็ skill สองเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเอาไว้ลวกอืมมันก็จะแบบเบาๆหน่อยในช่วงต้นเกม แต่กลางกลางเกมอ่ะมี Omni Arm ยังไงก็ตายนะครับแต่วันนี้ จริงๆคอนเทนต์เนี่ยประมาณปีกว่าได้แล้วมั้ง เพื่อนๆขอเข้ามา WonderWoman tank ได้หรือเปล่าเป็นสายแท้งหน่อยผมก็บอกเพื่อนๆว่าเออสายผสมน่าจะทำให้มันเล่นได้ง่ายกว่าถ้าเป็นสายแท้งเลยมันไม่ค่อยมี damage นะครับเอาไว้ทำซีซีเฉยๆมันต้องมี damage ด้วยนะครับวันนี้เรามาผสมลงเล่นเป็นสายผสมเลยแล้วกันนะครับ คลิกไปแล้วเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ไงอโป กูหนีเลยตอนนี้กูไม่เอา วิชาปานก๋วยเตี๋ยวยาโดด ผมรวบ skill โดดไม่ไม่เคยได้เลยจริง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือถ้าไม่มี flicker ได้คือโดนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะตาย ตอนเล่นเองก็รู้สึกมันกระโดดยากยาก เบาๆหน่อยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
คือผมผมหยิบวันเดอร์มาเขาไม่ได้เอาตัวมาแก้ทางผมนะเขา last pick นะครับเขาเลือกแพนด้าก็กูไม่ผิดนะเว้ย <laughs> กูไม่ผิดนะไม่เอาตัวมาแก้ทางกู ว่าเอ้ยโห กูเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยอ่ะ ต้องต้องตีแม่มันเท่านั้นนะครับไอ้ลูกมันอ่ะ อย่าไปสนใจถ้าถ้าจะเข้าอ่ะต้องเข้าตัวแม่มันนะครับตัวแม่ตัวมัมอ่ะ เดมาเด็กกูแทงอ่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
damage แบบเจ้านายอ่ะอะไรวะพี่คนละชั้น ใช่ปะวะ ที่ร้องก็ก็เรานั้นมันคนละชั้นเออเพลงนั้นแหละ โอ้ยรองเท้าเกาะนี่ สู้ไม่ได้เลยว่ะแม่งแรงจัด มีอีกแบบหนึ่งครับให้เล่นก็ปากระทะแบบนี้ ใช่แล้วเก็บพลาสติกไปเรื่อยแล้วก็แบบปากระทะปั๊บ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่มันก็ไม่ค่อยเจ็บนะ พูดพูดตามตรงมันก็ไม่ค่อยเจ็บแต่กวนตีนนะครับ <laughs> ขออภัยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันกวนส้นดีมันกวนส้นดีแบบมึงแม่งก็ไม่เข้ามาแต่ปากระทะใส่กูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันจะฮิวได้เล็กน้อยด้วยนะครับเรื่องของการที่เราปากระทะเข้าไป
Suffering Sappho.
พูดพูดแล้วก็หิวอ่ะ เอาอะไรมาหน้าคอนโดห้าสี่ล้อเล่น ห้าสี่ ดาวใจผมไม่ถูกอะ
ระวังพุ่มไม้เลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ยเอาเอาเลยเนี่ยมันอยู่ใน ไอ้ยะ มือมึงโดนเส้นก๋วยเตี๋ยวกู ลวกเส้นไอ้ยะ ไอ้เชื่อ ลูกมันเลย โอ้โหกูโดนอาโปเส้นก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยซิลซิล ปามีดบินนาคาราสวยอยู่คือเกือบเก็บสองนะ ถ้าลูกไม่ติดลูกมันนะบอกเลยก็แบบกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพคุณต้องมาตาย แม่งเสกลูกมา เหลืองเลยก๋วยเตี๋ยวกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปครับผม เดินเติมเกมอะไรก็ช้านะ
I will right the
หุยหุยหุยยังไงสิมาดิเจอกูอโป โป นี่ไงอโปเรียบร้อย เอ๊ะจริงๆเราขึ้นออมิอาร์มคือโคตรแรงนะครับแต่คอนเทนต์ด้วยคอนเทนต์นะครับก็เป็นดาบดิม ดาบดิมคราวนี้ อ่าของกันกายภาพเนี่ยเลือกได้นะครับฟอร์สเคปก็ดีฟอร์สเคปก็ดี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอจิตก็ได้ สองอย่างนี้ทำให้วอนเดอร์ตามง่ายขึ้นนะครับ
An enemy has been defeated.
ฟอร์สเคปไหม แค่นี้ก็น่าจะสี่สิบแล้วไอเทมที่ผมคิดไว้ก็
An ally has been
เจาะเหลืองสิบห้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดิมอีกห้า สิบหรือห้าว่าดิม เอ่อทอยอีกสิบ อืมฟอร์สเคปอีกสิบ เท่าไหร่แล้วเนี่ย กูตกเลข ไม่งั้นกูไม่เข้าหรอกศิลป์ภาษากูตกเลขเว้ย ฮะ เข้ามหาลัยกูคิดว่า ไม่มีคณิตแม่งมีเต็มเลยนี่หมั่นไส้ว่ะบนหน่อยบนหน่อย <laughs> กูไปแล้วพี่กูไม่ไหวแล้วกูโดนลุมอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตรงนี้ต้องปล่อยครับด้านล่าง
Tower has been destroyed.
โหด้านล่างแม่งกันได้อีกแสดงว่าตรงกลางไม่มีคนเดียวเว้ยอ๋อตรงกลาง
My strength
เอ๊ะตรงกลางทำอะไรวะ
knows no bounds.
เออนั่นเด็กตรงกลางทำอะไรวะ <laughs> ผลสองล่างสอง แล้วกูทำอะไรโย
โจมตี
เป็นโจ๊กเกอร์ได้สิแม่งการ skill สองอะการกายภาพอะจะฆ่าไหมก็นะฮะเหนื่อยครับเหนื่อยใจต้องฝากซิล ต้องฝากซิลฆ่านะครับ ขอเคลียร์กลางก่อนได้ไหมเขาจะไปบวกเขาจะบวกบนนะ เหมือนจะได้นะคิวเลอร์เกือบตายนะครับ อืมต้องไปช่วยซิลแล้วต้องไปช่วยซิลแล้ว
โจมตีป้อมเลนมังกรของเรา
ซิลแต่แดบแต่แดบแต่แดแต่แดบแต่แดแต่แต่แดบแจ๊บแจ๊บมาดิเจด เจดปาบ โดนกระทะกู
You're no match for an Amazon.
แม่งเดินไวไวว่ะ โดน ไอ้อยู่ในพวกมันสิ ไปไหนเนี่ยไอ้ชิผีหลอก เฮ้ยไม่ไหนวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฮีโร่ไอ้กวันแสกๆ
I will not yield.
เหลืองเลย เอลซ้ายก็ไม่กล้าเข้า ผมว่ามีตัวไว้เอลซ้ายมีตัวหนึ่ง
Grant me strength.
ไม่สนใจแล้ว ทำไมสนใจแล้วล้อเล่นพี่ล้อเล่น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  คนไทยกัน คนไทย ด้วยกันใจเย็นกันใจเย็น เอลซ้ายมีการเกิดการปะทะครับ ที่กำลังเสริมด่วน เรียบร้อยกำลังเสริมกูไปอย่างไว ดูลูกมันดิ ต้องเข้าแม่มันอย่างเดียวอะ โอเคเราเปลี่ยนรองเท้ากันได้แล้วนะครับไม่ไหวแล้วว่ะ ฮ่าฮ่า มาดิมาดิมาดิ มีหวาดเสียวตูดเล็กน้อย ขนตูดลุกสู้ เฮ้ยมาดิ ว้ายว้ายเดี๋ยวกูไปแล้วทางกูไปแล้วทางแล้ว มาดิมาดิ เกือบเหลียง มี flicker หลบด้วยอะครับ เมืองต่อเลยนี่ target lock the enemy เก่งนักใช่ไหมสองหมดสองหมดสองหมดใครติไอ้ยาไอ้ยาสีแล้วอะสีแล้วนะมาแล้วแบบมาเฟ้ง มานี่เจอเส้นก๋วยเตี๋ยวกู โอ้ยเกือบคิดเหมือนกันนะครับ <laughs> skill สองพลาดนี่คือ กลับไปลวกก๋วยเตี๋ยวแล้ว กลับอีกหนึ่งครั้งณตอนนี้ ผมได้ขึ้นห้อยนะครับเป็นแพลตินัมกันเลตเข้ามาแล้วก็ ทอย กำลังจะขึ้น ว่าขึ้นทอยดีกว่าไหม คิล่าแม่งเดี๋ยวแม่งแรงตัวแม่ตัวมัมแม่งก็แรง ลูกแม่งก็แรง เวทอะยูเตอร์แม่งก็แรงเออ แรงไม่ทุกตัวเกมนี้ เปิดพี่ หุ้ย กูเกลียด ลูกมึง แม่มันล่วงไปแล้วแม่มันล่วงไปแล้ว
ออกมาแล้ว
มาดิลง ไอ้นี่ลง กี่แม่มันล่วงนี่ลงลง ลงคาลงเลยเออ
เคลียร์คลิปเลนกลางทีฝากดูแล
ไปอยู่กับป้อม ไปอยู่กับป้อม ทางฝั่งเขานะครับ คิดอะไรกันอยู่ กลับไปอยู่ที่ป้อมเออ เดี๋ยวตีความหมายผิด เอาไงก็ป้อมมาแหละ โอเค มาดิ มาดิมาดิมาฟ้ากบเกลื่อนก่อนกบเกลื่อนเริ่มเมื่อกี้ก่อน อ่า ตายดิหายเตะอยากตายใช่ไหม กูจะไปแทงให้นะเว้ยกูช่วยด้วย ไม่แค่ปลาฟ้าพี่มันมันก็ไม่ใช้ปลาฟ้าเหมือนกันผมก็ไม่ใช้เหมือนกันนะแต่มันต้องให้ผมเว้ย มาแล้วครับทอย อาจจะต้องขึ้น ไกลภาพหน่อยว่ะแม่งแรงจัดเลยอ่ะมันแรงจัดเลยอ่ะ หรือจะขึ้นนี่ดีวะ อยู่ในระยะกี่เมตรนะยี่สิบเมตรไม่ในเกมมันประมาณสองเมตร
Your team has destroyed a tower.
passive passive item ประมาณสองเมตร แต่หลวงปู่เคมาแปดเมตร เข้าใจป่ะ ไปเลยพี่ โอ้
An ally has been defeated.
โหกูมีทอยไปเพื่ออะไร เพื่อนช่วยด้วย มาเดเกี่ยวโดนกูแทงนี่ไงโดนกูแทงอ่ะแทงปลาไหลนี่
Ultimate.
กลับไปออกกำลังกายแทงปลาไหล
Team has destroyed a tower. Shut down.
โอเคกลับคู่อะพี่ เฮ้ยกูมีทอยไว้ทำไมมันไม่โคตรแรงเลย มาโป๊อาจารย์มาแล้ว เนี่ยถือไม้เท้ามาแล้วแต่อันนี้เป็นภาคใหม่นะครับ จากไม้เท้า กลายเป็นกระทะเฮ้ย เฮ้ยขยันลาชีพกูจังมันเนี่ย
Dark Slayer ให้ที
<coughs> อืมขออภัยครับ ขออภัยที่ผมไอ แต่ถ้าให้ดีก็เป็น I love you you love I and I love you อย่าบอกว่า want you please listen to me ได้ไหม No บาจู no but บาจู will you marry me อ่ะอ่ะโดนกูดิ อาโย อาลาเล่ ไปเรื่อยคนไทยเช็คก่อนนะไม่มี เอาเอาโป เอาโป โป ไอ้เชี่ยก๋วยเตี๋ยวผมไม่โดนมา อาโยโย รู้ละ
ยังไม่เกิด
อืม ถ้าใน patch นี้หรอผมถ้าเป็น fighter ใน patch นี้ปกติแล้วมันก็แบบไม่ดาบแดงก็ มูลาอยู่สองอันนะครับ งัด กูตัดนิ้วกูเองได้ไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Double kill.
Hera grant me strength. Dark Slayer ยังไม่เกิด
แม่งเอ้ย
ระวัง Dark Slayer
วาวสองสามทีผมขอโทษอ่ะ
โจมตี
เออ เออ แต่พูดตรงนะ เมื่อกี้ถ้าเราดักกับลิกเตอร์เป็นสาย damage ยังไงไม่ก็ล่วงเว้ยลิกเตอร์งัดสองเราแบบแทงสองทีล่วงเลย นี่ก็เป็นสายแทงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็ มันไปอีกแบบนึงจะอยู่ในยืนใน fight สนุกขึ้นนะครับ สายแรงก็จะแบบตุ้มตามตุ้มตายไปเลย ดับแดงพอละดูจาก item ก็ ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะผมว่า เจาะแค่นี้พอแล้ว แต่มันแต่มันน่าจบแล้วแหละ น่าจะจบแล้ว ทำ wave ก่อนเด้อ
โจมตี กิลดู
ทำ wave ก่อนเด้อไอ้ ล่างก็มีกลางก็มาบนก็มีครับ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนขึ้นบ้าน จริงๆทำสองเลนก็ได้
Knows no bounds.
แล้วก็อีกเลนหนึ่งอ่ะไอหมาม่วงมันจะ วิ่งมาชนกันเรื่อยๆเรื่อยๆครับอยู่ไปกองอ่ะ นี่ตรงนี้ก็เข้าถูกเพื่อน โอ้
Been defeated.
หลังเสียฟิกหมดเลย หลังเสียฟิกหมดเลยเข้ามา <laughs> โดนกูดิอาโม
Legendary.
Smile upon me.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะมีพิมพ์ออแล้วมีพิมพ์ออแล้วอันนี้โดนแล้วยังไงก็โดน เออไม่โดนดิกูเลิกเล่นตัดนิ้วอะ นี่ไงกระแทกด้วย ปึ๊บอันติ คุณคิดว่าผมจะตายอีกก็ได้เหรอ มีเกาะ เทให้ดูตัวมันถึกนะครับ <laughs> โอเคครับประมาณนี้สำหรับ WonderWoman จริงผมว่าคอนเทนต์น่าจะเกือบปีได้แล้วจริงๆคอมเมนต์นั้นยังจำได้อยู่เลยว่า จะเป็นสายแทงให้ดูหน่อยอืม ประมาณนี้ครับเป็นตัวที่ตก meta แล้วก็ซื้อไม่ได้ด้วยนะครับ RoV ก็หวังว่าตัวของซูเปอร์แมนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับให้มัน rework ให้ไวเพราะกูอยากเล่นเต็มที่แล้วนะครับ